ผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้นำข้อคิดจิตใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพ ด้วยเรื่องที่มีชื่อว่า ปฐมปาราชิกนะ สารที่เรียนฝากวันนี้คือเรื่องปฐมปาราชิกนะครับ ทำไมจึงยกเรื่องปฐมปาราชิกเอามาเรียนฝากท่านที่เคารพ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้มีข่าวเกี่ยวกับภิกษุไปมีเพศสัมพันธ์กับสตรี มีข่าวมาต่อเนื่องมาหลายครั้งหลายคราว แล้วความเป็นจริงนั้นเรื่องภิกษุไปมีเพศสัมพันธ์กับสตรีนี่ มันมีมาตั้งแต่นู่น ครั้งพุทธกาลนู่นนะครับ ยันปัจจุบันก็ไม่เว้น <laughs> แม้พระองค์จะบัญญัติห้ามเอาไว้ เรียกว่าบัญญัติวินัยเอาไว้ ห้ามไม่ภิกษุไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง ก็ยังมีคนฝ่าฝืนอยู่ทุกยุคทุกสมัยนะครับ เพราะนั้นเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ฝากเป็นข้อคิดจิตใจท่านที่เคารพ จึงยกเรื่องปฐมปาราชิกนี่ เอามาฝากท่านที่เคารพ ก่อนอื่นไปดูก่อนว่า อาบัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามไว้นั้นน่ะความจริงมีทั้งหมดถึง227ข้อ แต่อาบัติหรือศีลบัญญัติที่ทรงบัญญัติไว้ว่ามีโทษสูงสุดนั้น มีชื่อว่าอาบัติปาราชิก อาบัติปาราชิกนี่มีอยู่4ข้อด้วยกันนะครับ ผู้ใดไปละเมิด4ข้อนี้ถือว่าหมดความเป็นพระทันที ปาราชิก4ข้อข้อแรกก็คือห้ามไม่ให้ภิกษุไปเสพเมถุน ห้ามไปมีเพศสัมพันธ์กับสตรีนะครับ อาจรวมไปถึงสัตว์เดรัจฉานด้วย <laughs> ไปมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์เดรัจฉานก็ผิดข้อนี้ ข้อที่สองห้ามไม่ให้ภิกษุไปลักทรัพย์ของผู้อื่น ที่มีมูลค่า5มาสกขึ้นไป ตีเป็นเงินไทยเท่ากับ1บาท ใครไปลักทรัพย์ ตีเป็นมูลค่า5มาสกหรือ1บาท ถือว่าขาดจากความเป็นพระ ข้อที่3ห้ามไม่ให้ภิกษุ ไปฆ่ามนุษย์นะ ใครไปฆ่าคนตายเนี่ย ถือว่าขาดจากความเป็นพระ เป็นการฆ่าโดยตั้งใจโดยเจตนานะครับ ขาดจากความเป็นพระ ข้อสุดท้ายห้ามไม่ให้ภิกษุอวดธรรมวิเศษ เรียกว่าห้ามอวดอุตริมนุสยธรรม คือธรรมวิเศษ พวกอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ย ใครไปโอ้อวดแล้วตนเองไม่มีอยู่จริง ไปโอ้อวด ถือว่าขาดจากความเป็นพระ นี่คือศีลบัญญัติ หรือวินัยบัญญัติ ที่พระองค์ทรงห้ามเอาไว้ สี่ข้อนี่ถือว่ามีโทษหนัก ใครไปละเมิด ขาดความเป็นพระทันทีนะครับ ทีนี้แม้จะมีโทษหนักอย่างนั้น ก็ยังมีคนที่ไปละเมิด อันนี้ก็เนื่องจากว่าคนที่ไปบวชนั้นยังเป็นปุถุชน ยังไม่อาจที่จะปฏิบัติได้อย่างเคร่งครัด เมื่อไปละเมิดก็ขาดความเป็นพระนะครับ ทีนี้ไปดูว่า ศีลข้อปาราชิก ว่าด้วยการห้ามไม่ให้ภิกษุไปมีเพศสัมพันธ์หรือไปเสพเมถุนเนี่ย ใครเป็นต้นเหตุ เดิมทีนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ทรงห้าม พระองค์ยังไม่ได้บัญญัติศีลข้อนี้นะครับ แต่มันเหตุเกิดขึ้น พระองค์จึงทรงห้ามเอาไว้ เรียกว่าเกิดเหตุร้ายซะก่อน พระองค์จึงทรงบัญญัติศีลตามหลังนะครับ พูดถึงคนที่เป็นต้นเหตุ เป็นเหตุให้พระองค์ทรงบัญญัติศีลห้ามไม่ให้ภิกษุเสพเมถุนเนี่ย ก็คือภิกษุมีนามว่าท่านสุทินนะ <laughs> พระสุทินนะ หรือพูดให้สั้นหน่อยก็เรียกว่าพระสุทิน พระภิกษุสุทินเนี่ย มีเรื่องเล่าไว้ในพระไตรปิฎก บอกว่าพระสุทินนี่เป็นบุตรของเศรษฐีในหมู่บ้านกลันทะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเมืองเวสาลีนะครับ วันหนึ่งท่านสุทินนี่ได้ไปฟังธรรมจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใส อยากจะขอบวช จึงเข้าไปขอบวชกับพระองค์ แต่พระองค์ไม่ทรงอนุญาตให้บวช เนื่องจากว่าท่านสุทินนี้ไม่ได้รับอนุญาตจากบิดามารดา ท่านสุทินเมื่อไม่ได้บวช ก็กลับบ้านไปขออนุญาตบิดามารดาหวังจะมาบวช กับพระองค์ แต่บิดามารดาไม่อนุญาตนะครับ เมื่อบิดามารดาไม่อนุญาตท่านสุทินก็ไป อ้อนวอนขอร้อง หลายครั้งหลายคราว แม้กระนั้นบิดามารดาก็ไม่อนุญาต เมื่อบิดามารดาไม่อนุญาตท่านสุทินก็เลย เกิด ประท้วง นอนกับพื้นเลย นอนไม่ลุกแถมซ้ำยังข้าวปลาอาหารก็ไม่ทานด้วย ต่อเนื่องกันไปถึง7 วัน เมื่อไม่ทานข้าวปลาอาหารอย่างนั้น บิดามารดาก็ยังไม่อนุญาต สุดท้ายบรรดาญาติมิตร ก็มาขอร้องให้ท่านสุทินเนี่ยกลับใจอย่าบวชเถอะ ท่านบิดามารดาท่านไม่ต้องการที่จะให้บวชท่านก็เลิกซะเถอะ ท่านสุทินก็ไม่ยอม เมื่อท่านสุทินไม่ยอม ญาติมิตรก็เห็นว่าถ้า ปล่อยไว้อย่างนี้ อาจจะล้มป่วยหรือเสียชีวิตได้เนื่องจากไม่ยอมทานอะไรเลย ญาติมิตรก็เลยไปร้องขอ บิดามารดาของท่านสุทินบอกว่าอนุญาตให้ท่านสุทินบวชเถอะถ้าไม่บวชเขาอาจจะอดข้าวตายก็เป็นได้ บิดามารดาก็เลยใจอ่อน บอกว่า บวชก็บวช <laughs> เลยอนุญาตให้ บุตรชายไปบวช ทีนี้ บุตรชายเมื่อไปบวชเสร็จแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ นะครับ อยู่มาวันหนึ่งท่านสุทิน กลับไปถิ่นทางใกล้บ้านตัวเอง ทำให้บิดามารดาเห็นเข้า บิดามารดาเห็นเข้าก็เลย เข้ามาร้องขอให้พระลูกชายลาสิกขา <laughs> ยังอยากให้ลูกชาย กลับไปครองบ้านของเรือนต่อ มาร้องขอให้พระลาสิกขา ลาเพศบรรพชิตเสีย แม้จะมาพูดยังไงจะยกสมบัติให้ยังไง พระสุทินก็ ไม่ยอมลาศึกนะครับเมื่อพระสุทินไม่ยอมลาศึก มารดาของพระสุทินก็ ยังไม่ยอม <laughs> ยังอยากจะให้ลูกชาย ลาสิกขาอยู่ดี เลยพูดกับลูกชายบอกว่าถ้ายังไงถ้าไม่ยอมลาสิกขาก็ ขอให้ได้มีหลานไว้สืบสกุลเถอะ เนื่องจากว่าท่านสุทิน ก่อนบวชเนี่ย มีภรรยามาก่อนแล้ว มารดาเลยบอกว่า อยากจะได้หลาน ถ้าท่านไม่ลาสึก ก็ขอให้ได้มีหลานสืบสกุลเถอะ จะเอาภรรยาเก่าท่านมา หลับนอนกับท่าน พระสุทินก็เลยคิดแล้วคิดอีก บอกว่าเนื่องจากพระองค์ไม่ได้ทรงบัญญัติห้ามเอาไว้ ก็เลยรับปาก มารดา ตกลงตามที่มารดาร้องขอ แล้วมารดาก็ไป นำภรรยาเก่ามา หลับนอนกับพระสุทิน จนเกิดมีบุตรชายในกาลต่อมานะครับ ทีนี้ หลังจากพระสุทินไปหลับนอนมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาเก่าเสร็จแล้วนี่เกิด ไม่สบายใจ คิดว่าตัวเองทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เกิด มีความทุกข์ใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับจนซูบผอม เมื่อพระสุทินซูบผอม บรรดาพระภิกษุ ที่เป็นเพื่อนพระด้วยกันก็มาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมจึงซูบผอมอย่างนี้ พระสุทินก็เลยเล่าความในใจให้ฟังว่าตัวเองนั้น ไปร่วมหลับนอนกับภรรยาเก่า ตามที่มารดาร้องขอโดยมารดาต้องการอยากจะมีหลานสืบสกุล พอพระสุทินเล่าความในใจให้เพื่อนพระด้วยกันฟังเรื่องนี้ก็ดังไปถึง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบเสร็จก็ตรัสเรียกให้พระสุทินเข้ามาเฝ้าแล้วก็ตรัสถาม ว่าเรื่องที่เป็นข่าวไปนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ พระสุทินกราบทูลต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นจริงพระเจ้าค่ะ เนื่องจาก ทำตามคำร้องขอของมารดา โยมมารดาต้องการที่จะมีหลานไว้สืบสกุล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องอย่างนั้นก็เห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะกับสมณะ ไม่เหมาะกับนักบวช จึงตรัสห้ามตั้งแต่นั้นมาจนบัดนี้ห้ามไม่ให้ภิกษุไป มีเพศสัมพันธ์กับสตรี ผู้ใดฝ่าฝืน ปรับอาบัติต้องโทษหนักที่สุดคือต้องอาบัติปาราชิกขาดจากความเป็นพระทันที แม้จะลาสิกขาแล้วจะหวนกลับมาบวชอีกก็ไม่ได้ นี้คือ ปฐมปาราชิก เป็นต้นเหตุ เป็นผู้ที่เป็นเหตุให้พระองค์ทรงห้ามไม่ภิกษุเสพเมถุน เป็นคนแรก คือพระสุทินหรือพระสุทินนะนะครับ ทีนี้ มีสิ่งน่ารู้เพิ่มเติมอยู่ตรงที่ว่า พระสุทินเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ปรับอาบัติ ถือว่า เป็นต้นเหตุ เป็นคนแรก พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ไม่ ลงโทษย้อนหลัง นะครับ เหตุเกิด นานมาแล้ว เพิ่งจะมาทราบเหตุตอนนี้ พระองค์ก็มาทรงบัญญัติห้าม ตั้งศีลตั้งวินัยที่เรียกกันว่าปาราชิก สี่ข้อ ข้อที่หนึ่งซึ่งว่าด้วยห้ามภิกษุ ไปมีเพศสัมพันธ์กับหญิงเนี่ย เป็นว่าพระสุทินนี้ ถามว่าพระสุทินนี้ต้องลาสึกหรือไม่ นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าพระสุทินก็ไม่ต้องลาสึก เพราะเป็นต้นเหตุ เป็นคนที่ก่อให้เกิด ปฐมปาราชิกคนแรก เลยได้รับการยกเว้น ไม่ต้องอาบัติปาราชิก แต่นี้ต่อไป ไม่ว่าใครๆที่เป็นพระมาบวช ห้ามไม่มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง ใครละเมิด ผิด อาบัติข้อนี้นี่คือปฐมปาราชิกใส่ครับ นะ นำมาเป็นสารฝากท่านเคารพ คิดว่าคงเป็นข้อคิดจิตใจ ให้ความรู้ว่าด้วยปฐมปาราชิก เอามาฝากผู้ชม นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ตามชมช่วงนี้ขอบคุณครับ